สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่ว่างๆยายหน่อยสิพามาเฮ็ดน้ำยากะทิ เอ่อ มีกะทิสูตรอุบล สูตรโบราณค่ะ สูตรโบราณเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด โอ้ยมืด รู้สึกว่าสิมืด เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกัน ตั้งหม้อเดือดแล้วเราก็ ใส่กะทิลงไปพี่น้อง ตามจริงอะ ใส่กะทิเฮ็ดกะทินี่ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรามีเวลาเรา คั้นเองสิแซ่บพี่น้อง แต่ว่านี่ยายหน่อยบ่ค่อยมีเวลาไปใส่กะทิกล่อง กะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่พริกแกงลงไปพี่น้อง ก็ใส่พริกแกงลงไป เคี่ยวให้มันขึ้นหน้า เคี่ยวพริกแกง โอ้ย เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวให้เพิ่นขึ้นหน้าก่อน พริกแกงนี่มันบ่เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ซื้อพริกแกงเช้านี่ เป็นตาแท้ เคี่ยวให้มันขึ้นหน้าพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆ รอแป๊บหนึ่ง พอขึ้นหน้าแล้วเราจั่งสิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไป เคี่ยวพริกขึ้นหน้าแล้วเราก็ ใส่ เต้าเจี้ยวพี่น้อง เต้าเจี้ยวนี่ถ้าสิให้ดีก็ซื้อแบบที่มันเป็นเม็ดๆเด้อพี่น้องเด้อคันแบบนี้มันก็บ่อันนั้นปานใดแต่ว่า บ่ได้ไปซื้อมามันมีอยู่นี่ก็เลยเอา มีแบบนี้ก็เลยใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่หมูลงไปพี่น้อง หมูนี่ก็ประมาณ ใส่ประมาณสามขีด หมูนี่ถ้าสิให้แซ่บก็ต้องใส่หมูที่มันติดมันเด้อพี่น้องเด้อ หมูติดมันมันสิแซ่บ เดี๋ยวลงไปเคี่ยว พริกแกงเพิ่นบ่ค่อยสิขึ้นหน้าปานใด ถ้าซื้อพริกแกงนั่นหาซื้อเอาที่ พริกที่มันแดงแดงมันสิขึ้นหน้าแดงงาม แต่นี่ พริกแกงแม่ใหญ่หน่อยบ่ค่อยขึ้นหน้าปานใด ซื้อนำรถตลาดมาขายมื้อเช้านี้ หน้าบ่ค่อยขึ้น เติมน้ำตาลทรายลงไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันออกหวานแหน่จักหน่อยมันจั่งสิแซ่บค่ะ มันบ่หวานมันก็บ่แซ่บนะ หมี่กะทิ อืม อันนี้ก็ใส่อัน กล้องก็ใส่มือถือเอา เติมน้ำลง เห็นบ่ ถ้ามีกะทินั่นถ้าพริกแกงมันบ่แดงมันสิออกสีเหลืองเหลืองจั่งซี้ ถ้าพริกแกงมันงามพริก มันก็สิแดงน่ากิน นี่มันก็สิออกแค่พอเหลืองเหลือง ใส่ ในถั่วป่นลงไป ใส่ไข่ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ไข่พี่น้อง ตีไข่มันแตกๆ เฮ็ดบ่หลายใส่ไข่หน่วยหนึ่ง แต่แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายเราก็เพิ่มไข่ สองหน่วย ถ้าอยากให้มันข้นเราก็ใส่ ถ้าอยากให้มันข้นเราก็ใส่ไข่เพิ่มเข้าไปอีก ใส่น้ำปลาเข้าไปพี่น้อง เราอยากได้รสใดเราก็เติมเอาบัดนี้ ขั้นตอนการลวกเส้นพี่น้อง ลวกเส้นให้มันเงางาม ให้เส้นมันบ่ติดกัน แล้วก็ใส่น้ำมันพืชเข้าไป หน่อยนึง เพื่อการลวกเส้นเรามันสิได้ บ่ติดกัน แล้วเราก็เอาเส้นลงไปลวก ลวกเส้นให้เงางามพี่น้องเอ๋ย ลวกเส้นให้เงางาม สูตรหมี่กะทิโบราณ โอ้ เหยาะน้ำมันอีกนิดนึง สิเฮา บ่ให้มันจับกัน เสร็จแล้วจ้าหมี่กะทิอุบล เส้นเงางาม โอ้ น้ำมันไม่ค่อยขึ้นหน้าไม่ค่อยสวย พริกบ่ขึ้นหน้าพี่น้องเอ้ยซื้อพริกแกง บ่เข้าท่าเลยมื้อเช้า